ฝรั่งขายหุ้นไทยออกมา สอง วันติดกันนะคะ แล้วก็เซ็ตอินเด็กซ์ไทยย่อตัวลงไปปิดในแดนลบด้วย แต่ว่าเมื่อวานนี้ช่วงท้ายตลาดปิดยังไม่หลุด หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ หนึ่งพันห้าร้อย จุดเมื่อวานนี้ยังยืนอยู่ได้ช่วงท้ายตลาดค่ะ ปรับตัวลดลงมา ห้าจุดสามเจ็ด จุดนะคะ ต่างชาติขายสุทธิออกมาอีก สองพันสองร้อย ล้านบาท วันก่อนหน้านู้น สามพัน ล้าน เมื่อวานนี้ สองพัน ล้าน เบ็ดเสร็จรวมกันประมาณ ห้าพัน กว่าล้านแล้วนะคะ บรรยากาศตลาดหุ้นไทยเช้านี้เปิดปุ๊บแดงปั๊บเลยนะคะ แล้วก็ล่าสุดดัชนีลงมาไม่ต่ำกว่า สิบ กว่าจุดแล้วนะคะ
ครับ
มาดูกันค่ะว่า สิบ อันดับหลักทรัพย์เป็นยังไงนะคะ ล่าสุดลงมา สิบสี่ จุดยืนที่ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบห้า จุดนะคะ มูลค่าการซื้อขายนาทีนี้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทค่ะ
ลงมาค่อนข้างแรงเลยนะครับเช้าวันนี้ดูซิว่าการปรับฐานครั้งนี้จะลงไปลึกขนาดไหนอยู่ในสายกับผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์ธนชาตคุณพิชัยเลิศสุพงศ์กิจนะครับคุณพิชัยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณบอลนายและคุณธนวัฒน์ครับ
สัญญาณการปรับฐานตอนนี้เรียกได้เต็มปากหรือยังคะคุณพิชัย
ครับจริงๆเกิดแบบนี้มาหลายครั้งนะครับแล้วก็
ค่ะ
อืม
เป็นการปรับฐานในวันแล้วก็ดิดกลับขึ้นมาได้แต่ครั้งนี้อาจจะดูหนักแน่นกว่าหลายๆครั้งที่ผ่านมานะครับก็เป็นไปได้ครับเพราะว่าเราขึ้นมายาวเหลือเกินเกือบสามเดือนแล้วนะครับยังไม่ได้มีการพักฐานใหญ่ๆเลยจะมีการพักฐานบ้างก็ดีนะแต่ภาพระยะปานกลางยังไม่เปลี่ยนครับ
อืม
ภาพระยะปานกลางคือยังมีแนวโน้มจะสามารถขึ้นได้ต่อใช่ไหมฮะ
นะครับเพียงแต่ว่าระยะสั้นขึ้นมาชันมากนะครับ
ค่ะ
ก็อยู่ในช่วงการพักระยะสั้นนะครับอลองมอง หนึ่งสี่ห้าศูนย์ หนึ่งสี่หกศูนย์ ก่อนแต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นตอนนี้กำลังทดสอบบริเวณแถวๆหนึ่งสี่ตรงนี้เลยฮะหนึ่งสี่แปดหกเนี่ยเป็นเป็นแนวรับสำหรับวันหนึ่งครับ
ค่ะ แต่ว่าฝรั่งขายออกมา สอง วันมีสัญญาณไหมคะว่าขายเพราะจะออกจากตลาดหรือย้ายกลุ่มเฉยๆคะ
ผมว่ามีการขายทำกำไรบ้างนะฮะยังไม่เห็นการไปพักเงินไว้ที่กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเป็นพิเศษนะครับในขณะที่ก็ยังไม่มีสัญญาณเอาเงินออกนะฮะจะสังเกตว่าตัวค่าเงินบาทยังเคลื่อนไหวค่อนข้างนิ่งนะครับถ้ามีสัญญาณการเอาเงินออกเร็วๆเนี่ยเงินบาทจะอ่อนลงมาเร็วๆนะฮะอาจจะดูตรงนั้นประกอบด้วยนะครับ
อืม
ผมคิดว่ามาเร็วเป็นแรงขายปกตินะฮะส่วนหนึ่งเนื่องจากว่าคนเริ่มกลับไปดูความเสี่ยงทางการเมืองในยุโรปนะครับซึ่งนั่นเนี่ยก็อาจจะเป็นอุปสรรคต่อการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกที่เราเห็นสัญญาณดีขึ้นต่อเนื่องในช่วง สี่ห้า เดือนหลังครับ
ครับถ้าคุณพิชัยประเมินว่าภาพกลางเนี่ยยังไม่เปลี่ยนแสดงว่าจังหวะพักฐานแบบนี้น่าเข้าใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อาจจะเริ่มค่อยๆดูนะครับท่านที่ได้ลดพอร์ตไปก่อนหน้านี้นะครับอาจจะเริ่มดูตรงนี้นะฮะหนึ่งสี่แปดหกนะครับหลุดลงมาอีกก็หนึ่งสี่ห้าศูนย์ หนึ่งสี่หกศูนย์ก็เป็นจังหวะของการทยอยเก็บแต่เพื่อให้ มั่นใจขึ้นอีกนิดหนึ่งเนี่ยอาจจะเน้นหุ้นที่อิงกำลังซื้อในประเทศนะครับหลีกเลี่ยงพวกหุ้นที่เกี่ยวข้องกับสินค้าโภคภัณฑ์เนื่องจากมีความผันผวนสูงต่อการฟื้นตัวเศรษฐกิจโลกนะครับ หุ้นที่อิงกับกำลังซื้อในประเทศเนี่ยยังคงได้รับผลบวกจากนโยบาย กระตุ้นการบริโภคจากภาครัฐนะครับรวมถึงนโยบายกระตุ้นการลงทุนด้วยนะครับ สามจุดห้า แสนล้านบริหารจัดการน้ำก็เริ่มเห็นความคืบหน้าแล้วนะครับในส่วนของร่างพรบกู้เงินสองล้านล้านก็เริ่มมีสัญญาณความคืบหน้าประดับเช่นกันตรงนี้จะทำให้เกิดการลงทุนต่อเนื่องในช่วง หกถึงเจ็ด ปีข้างหน้าประมาณปีละ สามแสนล้านบาทครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นหุ้นที่คุณพิชัยมองว่าแม้จะยังคงมีความสุ่มเสี่ยง ถ้าหากว่าดัชนีจะลงไปต่อ แต่เรายังพอที่จะทยอยตั้งรับได้ตามแนวรับมีตัวไหนกลุ่มไหนบ้างคะ
ผมผมว่ากลุ่มมือถือเนี่ยพักมานานนะฮะแล้วก็ช่วงสองเดือนหลังก็ไม่ได้ขึ้นอะไรนะฮะในขณะที่ผลตอบแทนจากเงินปันผลอยู่ในเกณฑ์ที่สูงนะครับ
อืม
อย่างน้อยมี ห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะเป็นกรณี Advance ดี แท็ก หรือตัว InTouch นะครับเพราะฉะนั้น จังหวะการย่อตัวลงมาเรามองเป็นโอกาสของการซื้อนะครับ หรือแม้กระทั่งหุ้นหุ้นในกลุ่ม ค้าปลีกสมัยใหม่นะครับเราก็มองว่าการพักตัวลงเป็นจังหวะของการทยอยซื้อสะสมเช่นกันเนื่องจากมองว่าหุ้นในกลุ่มนี้เนี่ย เติบโตได้ดีกว่าตลาดโดยรวมแล้วราคาหุ้นในตัวหลักๆโดยเฉพาะยิ่ง ซี พี โอ เนี่ยก็ยืนพักตัวอยู่ใกล้แนวรับ สี่สิบหก ห้าสิบ ครับ
ค่ะ ก็จะเป็นเน้นไปในกลุ่มมือถือแล้วก็ให้หลีกเลี่ยงกลุ่มของของ commodity ต่างๆไว้ก่อนใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
ครับ เช้านี้มีข่าวเกี่ยวกับหุ้นของกลุ่มผู้พัฒนาเป็นพื้นที่นิคมด้วยฮะคุณ
แล้ว
ครับ
พิชัยเรื่องของ Honda ที่เข้ามาซื้อที่เนี่ยครับ
เพราะ เก็งกำไรต่อเนื่องเรื่องนี้มาระยะหนึ่งนะครับไม่ได้เพิ่งเพิ่งเริ่ม มีข่าวออกมาคนที่อยู่ในแวดวงเนี่ยคงจะได้ยินเรื่องนี้พอสมควรราคาหุ้นยกฐานมาค่อนข้างยาวครับนะ
อืม
ค่ะ
อืม
น่าจะเป็นจังหวะของการ sell on fact ซะมากกว่าครับถ้า
ค่ะ
อืม
ขายตอนช่วงที่หุ้นรับข่าวบวกครับ
ค่ะ นอกจากกลุ่มมือถือแล้วคุณพิชัยมองกลุ่มอื่นด้วยไหมคะ
คงดูเป็นหุ้นรายตัวละนะคิดว่าในกลุ่มที่ทำพลังงานหมุนเวียนก็ยังอยู่ในข่ายที่ผลประกอบการโตต่อเนื่องนะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะจะทำโซลาร์เซลล์หรือพลังงานลมซึ่งหลายๆโครงการเนี่ยจะเริ่มจ่ายไฟเข้าสู่ระบบส่วนหนึ่งได้เข้าแล้วแล้วก็จะเข้ามากขึ้นตลอดช่วงสองปีข้างหน้าอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ค่ะ
ครับครับวันนี้ขอบคุณมากคุณพิชัยครับ
ได้ค่ะวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ มาดูแนวรับกันก่อนนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบหก จุดเป็นแนวรับสำคัญที่คุณพิชัยบอกว่าถ้าหากว่าหลุดแนวรับนี้มีโอกาสที่จะลงไปถึง หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ จุด ในจังหวะของการพักฐานมองว่าเป็นจังหวะของการพักฐานในระหว่างทางเท่านั้น เพราะมุมมองในระยะกลางทางบล.ธนชาตยังคงมองนะคะว่าเซ็ตเด็กไทยน่าจะยังคงไปได้ต่อหลังจากนี้ การขายของต่างชาติ สอง วันติดกันนั้นเป็นสัญญาณของการขายทำกำไร ยังไม่เห็นการนำเงินออกจากนอกตลาดนะคะ อาจจะเป็นลักษณะของการเปลี่ยนกลุ่ม แต่ว่ายังไม่มีสัญญาณชัดเจนว่าตกลงเปลี่ยนแล้วไปกลุ่มไหนกันแน่ ส่วนหุ้นเด่นในช่วงที่เราจะเข้าไปรับในจังหวะที่ SET Index ไทยย่อตัวลงมานั้น ก็ต้องมองหุ้นที่ค่อนข้างจะมีความเสี่ยงน้อยหน่อยนะคะ โดยเฉพาะหุ้นที่ยังคงมีปันผลควบคู่มาด้วย มองโดดเด่นก็ยังคงเป็นกลุ่มสื่อสารค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Advance หรือว่า InTouch นะคะ เพราะว่าราคาก็ค่อนข้างจะ sideway มาพักหนึ่งแล้ว เพราะฉะนั้นจังหวะของการวิ่งก็น่าจะมี เพราะว่าก็ sideway มาพักหนึ่งแล้ว
อืม
รวมไปถึงตัวของ ซี พี แอล ด้วยนะคะ
ทางด้านของหุ้นต่างประเทศกันบ้างนะครับยังคงยักแย่ยักยันกันอยู่นะครับระหว่างปัจจัยบวกกับปัจจัยลบเพราะฉะนั้นยังคงไม่ไปไหนไกลและก็ไม่ได้ลงแรงและก็ไม่ได้ขึ้นแรงครับเมื่อคืนนี้ฝั่งสหรัฐก่อนดัชนีดาวโจนส์เนี่ยปรับบวกขึ้นมาเพียงแค่ เจ็ดจุดสองสอง จุดเท่านั้นครับยังคงปิดในระดับต่ำกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน จุดขณะที่ NASDAQ ครับลงมา สามจุดหนึ่งศูนย์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ขึ้นมา ศูนย์จุดแปดสาม ฝั่งยุโรปฟุตซี่หนึ่งร้อยของลอนดอนขึ้นมา สิบสองจุดห้าแปด ซี เอ ซี สี่สิบ ลงมา ห้าสิบเอ็ดจุดแปดศูนย์ ดัคเยอรมนีลงมา แปดสิบสามจุดสี่แปด ด้านเพื่อนบ้านเอเชียของเราช่วงเช้าวันนี้นะครับนิเคอิโตเกียวลงมา เจ็ดสิบแปด จุดครับสเตรทไทม์สิงคโปร์ลงมา สิบเอ็ดจุดเก้าหก ฮั่งเส็งฮ่องกงลงมา ห้าสิบสามจุดสองเจ็ด จาการ์ตาอินโดขึ้นมา หกจุดหกสอง คอมโพสิตมาเลลงมา ห้าจุดศูนย์หก และคอมโพสิตโซลขึ้นมา หนึ่งจุดหนึ่งสาม จุดห้า
มาดูแนวโน้มค่าเงินบาทไทยกันบ้างเปิดตลาดเช้านี้อ่อนค่าเล็กน้อยนะคะ ยี่สิบเก้าบาทเจ็ดสิบแปด สตางค์ถึง แปดสิบ สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ จากปิดไปเมื่อวันช่วงเย็นที่ ยี่สิบเก้าบาทเจ็ดสิบเจ็ด สตางค์ถึง เจ็ดสิบเก้า สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐค่ะ ราคาทองในตลาดโลกปรับตัวเพิ่มขึ้นมานะคะ สปอตล่าสุดขึ้นมายืนที่ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบแปด เหรียญต่อทรอยออนซ์ค่ะ ราคาทองบ้านเราบาทอ่อนทองขึ้นนะคะ ก็ทำให้ราคาทองในบ้านขึ้นมา หนึ่งร้อย บาทค่ะ ทองคำแท่งรับซื้อ สองหมื่นสามพันหกร้อย ขายออก สองหมื่นสามพันเจ็ดร้อย รูปพรรณรับซื้อ สองหมื่นสามพันสองร้อยห้าสิบห้า ขายออก สองหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย บาทนะคะ ส่วนแนวโน้มราคาน้ำมันดิบในตลาดล่วงหน้า ไนเม็กซ์ ก็ทรงตัวอยู่ที่ หกสิบ เก้าสิบหก เหรียญ หกสิบสอง เซนต์ต่อบาร์เรลนะคะ บ้านเราก็ยังไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ ส่วนดีเซลเห็นได้ข่าวว่าขึ้นมาเล็กน้อย แต่ก็ยังทรงตัวอยู่ที่
ยี่สิบสตางค์
ยี่สิบเก้าบาทเก้าสิบเก้า
อืม
สตางค์นะคะ ก็คือชนเพดานที่ สามสิบ บาทนะคะ
เมื่อวานนี้คณะกรรมการบริหารนโยบายพลังงานหรือว่ากบงเนี่ยนะครับเขามีการลดการจัดเก็บเงินเข้ากองทุนจากดีเซลไป สามสิบ สตางค์แต่ว่าสุดท้ายแล้วราคาดีเซลบ้านเราช่วงเช้าวันนี้ยังขยับขึ้นมาอีก ยี่สิบ สตางค์แต่ก็ตามหลักเกณฑ์ที่เขาว่าไว้คือพยายามตรึงเอาไว้ไม่ให้เกิน สามสิบ บาทเพราะถ้าเกิน สามสิบ บาทปุ๊บเนี่ยบรรดาผู้ประกอบการด้านการขนส่งจะเป็นรถเอ่ยจะเป็นเรือเอ่ยจะแห่กันมาที่กระทรวงคมนาคมแล้วขอปรับขึ้นค่าบริการค่าโดยสารแน่นอน
เพราะฉะนั้นก็ตรึงเอาไว้ในระดับเดิมนะคะพอพูดถึงเรื่องของรถแล้วเนี่ยนะคะ
ฮะ
เดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกันเรื่อง Honda หน่อย เพราะได้ข่าวว่ามันลงทุนเพิ่มที่บ้านเรานะ
อืมอืม ครับ
น้ำท่วมนี่ไม่หวั่นเลยนะคะ ยังคงเดินหน้าลงทุนต่อกลับมาหาคำตอบกันได้ในช่วงหน้าค่ะ